สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ ดีใจมาก ๆ ที่ได้พบกันในคลิปนี้เหมือนเช่นเคยสำหรับใครที่เป็นแฟนรถยนต์ ชอบดูรีวิวรถใหม่ ข้อมูลแน่น ใช้งานจริง และกำลังมองหารถที่เหมาะกับชีวิตประจำวัน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่ ๆ ที่เราตั้งใจทำออกมาให้คุณได้ดูครบจบในคลิปเดียว การกดติดตามของคุณคือกำลังใจสำคัญที่ช่วยให้ช่องของเราสามารถพัฒนาคอนเทนต์แข่งขันกับช่องใหญ่ ๆ และนำเสนอข้อมูลที่ดียิ่งขึ้นครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถ SUV ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในประเทศไทย และในปีนี้กลับมาพร้อมการอัปเกรดที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือ 2026 Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ล่าสุด รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมือง ครอบครัวยุคใหม่ และผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ ขับง่าย ประหยัด และไว้ใจได้ในระยะยาว ตั้งแต่แรกเห็น Toyota Corolla Cross โฉมปี 2026 ให้ความรู้สึกที่ดูทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น เส้นสายของตัวรถดูคมชัด มีความสปอร์ต แต่ยังคงความเรียบหรูตามแบบฉบับของ Toyota ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรง ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคม ให้ความสว่างชัดเจน เพิ่มทั้งความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ เส้นสายรอบคันถูกออกแบบมาให้ดูลงตัว ไม่ใหญ่เทอะทะ แต่ก็ไม่เล็กจนเกินไป เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้านข้างตัวรถมีสัดส่วนที่ดูสมดุล เส้นหลังคาที่ลาดลงเล็กน้อย ช่วยเพิ่มความสปอร์ต ซุ้มล้อที่ดูแข็งแรง และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้รถดูทันสมัย และพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ ส่วนด้านท้ายรถออกแบบมาอย่างเรียบง่าย แต่ดูหรู ไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ ช่วยให้รถดูโดดเด่นมากขึ้น โดยเฉพาะในเวลากลางคืน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความโปร่งโล่งและความกว้างขวางเกินตัว ห้องโดยสารของ Corolla Cross ถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้สะดวก วัสดุภายในให้ความรู้สึกดี แข็งแรง ทนทาน เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เบาะนั่งออกแบบมาให้นั่งสบาย รองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร การออกแบบพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็ถือว่าใช้งานได้ดี รองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางท่องเที่ยว หรือการใช้งานแบบครอบครัว คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอระบบ Infotainment ที่ใช้งานง่าย รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การติดต่อสมาร์ทโฟนสะดวกและรวดเร็ว หน้าจอแสดงผลข้อมูลผู้ขับขี่อ่านง่าย แสดงข้อมูลสำคัญได้ครบถ้วน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบปรับอากาศทำงานได้ดี เย็นเร็ว เพิ่มความสบายในการเดินทาง ในด้านการขับขี่ Toyota Corolla Cross ปี 2026 ถูกพัฒนาให้เหมาะกับการใช้งานจริง เครื่องยนต์ให้การตอบสนองที่นุ่มนวล ขับง่าย เหมาะกับการใช้งานในเมือง การจราจรติดขัด หรือการขับทางไกลบนทางหลวง การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจในระดับที่เพียงพอ ระบบส่งกำลังทำงานราบรื่น ช่วยให้การขับขี่ไม่เหนื่อย และประหยัดน้ำมัน ช่วงล่างถูกปรับเซตมาให้เน้นความนุ่มนวล ขับสบาย ดูดซับแรงกระแทกจากพื้นถนนได้ดี ทำให้การขับผ่านถนนขรุขระ หรือหลุมบ่อยังคงให้ความรู้สึกสบาย พวงมาลัยมีความแม่นยำ ขับง่าย ควบคุมรถได้มั่นใจ เหมาะทั้งผู้ขับมือใหม่ และผู้ที่ใช้งานรถเป็นประจำ ด้านความปลอดภัย โตโยต้าจัดเต็มมาให้ตามมาตรฐานยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชน ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน รวมถึงระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มความอุ่นใจในทุกการเดินทาง ทำให้ Corolla Cross เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานของครอบครัวอย่างแท้จริงครับ อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนเลือก Corolla Cross คือความคุ้มค่าในระยะยาว รถรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ดูแลรักษาง่าย ค่าใช้จ่ายไม่สูง อะไหล่หาไม่ยาก และมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ เหมาะสำหรับคนที่มองหารถคันแรก รถสำหรับครอบครัว หรือรถที่ใช้งานได้ยาวๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องจุกจิก โดยรวมแล้ว 2026 Toyota Corolla Cross คือรถ SUV ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้ครบถ้วนทุกด้าน ทั้งดีไซน์ที่ดูทันสมัย ความสบายในการขับขี่ ความประหยัด ความปลอดภัย และความน่าเชื่อถือในแบบฉบับของ Toyota เป็นรถที่เหมาะกับคนทุกวัย ไม่ว่าจะใช้งานในเมือง ขับไปทำงาน หรือออกทริปกับครอบครัว ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับ